สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม hossalonso ครับในช่อง YouTube นี่นะครับ มาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันเช่นเคยนะครับ วันนี้วันอังคารที่ 22 กรกฎาคมนะครับนำเอาเรื่องราวที่น่าสนใจของลิเวอร์พูลมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้นะครับจะเน้นหนักไปที่การวิเคราะห์การเล่นของอูโก้ เอกิติเก้นะครับว่าจะเหมาะสมอย่างไรกับลิเวอร์พูลและทางเอกิติเก้เองจะนำพาอะไรมาสู่ลิเวอร์พูลบ้าง ซึ่งบทความนี้ผมอิงมาจาก The Athletic นะครับเขาได้วิเคราะห์แบบรายละเอียดเจาะลึกทั้งเรื่องของรูปแบบการเล่นการวิ่งการทำประตูของเอกิติเก้เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาแกะทีละคำแล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับว่าเอกิติเก้คนนี้มีดีอย่างไรนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนี้นะครับรบกวนกดไลค์และก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปคร่าวๆกันก่อนนะครับว่าค่าตัวเอกิติเก้เนี่ยเท่าไหร่นะครับ 79 ล้านปอนด์นะครับคือค่าตัวรวม add-on ทุกอย่างแล้วนะครับ 69 ล้านปอนด์คือเงินเบื้องต้นครับแล้วอีก 10 ล้านปอนด์คือโบนัสตามเงื่อนไขว่าตัวเอกิติเก้จะประสบความสำเร็จอะไรกับลิเวอร์พูลบ้างแล้วในเงื่อนไขว่าเฮ้ยอาจจะมีรายละเอียดยิบย่อยว่าทำประตูถึงเท่านี้เท่านี้อะไรประมาณนี้นะครับคือ 10 ล้านปอนด์เท่ากับว่าค่าตัวของเอริเก้รวมก็คือ 79 ล้านปอนด์นะครับซึ่งก็ถือว่าถูกกว่าเดิมที่แฟรงก์เฟิร์ตได้ตั้งราคาเอาไว้นะครับคือ 86.5 ก็ต้องชื่นชมทีมงานเบื้องหลังนะครับว่าเฮ้ยการเจรจากับทางแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยโอ้โหทำให้เราเนี่ยจ่ายค่าตัวที่มันถูกลงกว่าเดิมต่อให้มันไม่กี่ล้านปอนด์แต่ก็ถือว่าเป็นจำนวนเงินที่มันลดลงมานะครับสัญญาที่จะเซ็นกันก็คือ 6 ปีนะครับแล้วก็จะเดินทางมาตรวจร่างกายกับลิเวอร์พูลในวันนี้นะครับ นอกเหนือจากนี้จะมีเบื้องหลังนิดหน่อยครับในสิ่งที่เอกิติเก้เนี่ยมาอยู่กับลิเวอร์พูลซึ่งมันเริ่มจากการที่อาร์เน่อ สล็อตนะครับได้วิดีโอคอลกล่อมทางเอกิติเก้ก่อนที่จะเซ็นสัญญากันยาว 6 ปี รายงานนี้มาจากเลอกิฟนะครับเขาบอกว่าจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือตอนช่วงวิดีโอคอลที่อาร์เน่อ สล็อตได้อธิบายแผนการทำทีมในระบบ 4-2-3-1 ที่มีการปรับแต่งเพื่อใช้ความคล่องตัวความคิดสร้างสรรค์และก็การครองบอลเป็นหลักครับซึ่งตรงกับจุดแข็งของเอกิติเก้พอดีครับโดยทางเอกิติเก้เนี่ยประทับใจเป็นพิเศษเลยครับเมื่อเห็นแผนเนี่ยที่ทางอาร์เน่อ สล็อตเนี่ยได้วางเอาไว้แล้วก็จะเป็นแผนที่เขาเนี่ยจะได้เล่นร่วมกับฟลอเรนเวียสนะครับ ถึงแม้นิวคาสเซิลจะพยายามจะดึงเอกิติเก้ไปจับคู่กับอเล็กซานเดอร์อีซักแล้วก็เชลซีเนี่ยก็พยายามที่จะมาสอดแทรกนะครับแต่ทางกองหน้าวัย 23 ปีเนี่ยได้เลือกลิเวอร์พูลครับแล้วก็รอข้อเสนอของลิเวอร์พูลซึ่งมาถึงประมาณ 10 วันก่อนหน้านี้ครับและใช้เวลาเพียง 48 ชั่วโมงครับในการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวก่อนจะเซ็นสัญญายาว 6 ปีพร้อมกับปิดประตูที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยพยายามจะยื่นข้อเสนอเข้ามานะครับทั้งนี้เนี่ยทางเอกิติเก้นะครับได้แสดงความมุ่งมั่นในการย้ายทีมและแจ้งไปยังมาคุสโครเช่ครับซึ่งเป็นผอ.กีฬาของแฟรงก์เฟิร์ตให้เร่งดำเนินการเจรจากับลิเวอร์พูลโดยเร็วครับซึ่งตอกย้ำความตั้งใจที่เขาเนี่ยอยากมาทำงานร่วมกับอาร์เนอร์ สล็อตนะครับ สิ่งที่เลกิฟพูดถึงเนี่ยว่าระบบที่อาร์เน่อ สล็อตเขาได้ พูดให้เอกิติเก้ได้รับฟัง 4-2-3-1 จะใช้ประโยชน์กับเอกิติเก้อย่างไร เดี๋ยวมาฟังบทวิเคราะห์ต่อไปนี้นะครับ ซึ่งหัวข้อนี้เขาใช้ชื่อที่ว่า อูโก้ เอกิติเก้ Analyzing how he fits to Liverpool attacking structure ก็คือ วิเคราะห์ว่าดาวยิงคนนี้นะครับจะเข้ามาเติมเต็มเกมรุกของลิเวอร์พูลได้อย่างไร บทความนี้เขียนโดยแอนดี้โจนส์นะครับ เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังเป็นคำต่อคำเลยนะครับ ซึ่งผมก็จะ ไล่ทั้งหมดจะมีภาพประกอบขึ้นมาให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ บทความนี้เขาเริ่มต้นที่ว่าการค้นหากองหน้าหมายเลข 9 คนใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับก็สิ้นสุดลงแล้วนะครับ หลังจากที่พวกเขาบรรลุข้อตกลงกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในการคว้าตัวอูโก้ เอกิติเก้ด้วยค่าตัวสูงสุด อาจจะแตะหลักถึง 79 ล้านปอนด์ครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยลิเวอร์พูลตั้งเป้าไปที่อเล็กซานเดอร์อีซักครับซึ่งเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งแต่ท่าทีที่นิวคาสเซิลได้ยืนกรานว่าจะไม่ปล่อยอีซักออกมานะครับทำให้ลิเวอร์พูลต้องเบนเข็มไปยังตัวเลือกอื่น ซึ่งมีสไตล์ใกล้เคียงกับอีซักในตลาดนี้ครับ เอกิติเก้เป็นกองหน้าที่ตัวสูงครับมีความเร็วเทคนิคดีเยี่ยมพาบอลไปข้างหน้าได้อย่างลื่นไหลครับและมีสัญชาตญาณในการจบสกอร์ คุณสมบัติที่พูดมาเนี่ยมันคุ้นๆไหมครับมันช่างเหมือนอีซักเลยนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างกันนะครับระหว่างอีซักกับเอกิติเก้ก็คือเอกิติเก้เองยังไม่เคยพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกครับจึงไม่ได้มาพร้อมกับความแน่นอนแบบที่อีซักเนี่ยสามารถจะมอบให้กับลิเวอร์พูลได้ อย่างไรก็ตามนะครับเอกิติเก้ก็ยังเข้าข่ายโปรไฟล์นักเตะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยนิยมซื้อในช่วงหลังนะครับคือยังไม่ถึงจุดพีคของอาชีพครับแต่มีประสบการณ์ในระดับทีมชุดใหญ่มาไม่น้อยครับและยังมีศักยภาพพอที่จะให้พัฒนาได้อีกมาก เส้นทางของเอกิติเก้นะครับเริ่มจากอะคาเดมี่ของแรงส์ครับในบ้านเกิดนะครับก่อนจะย้ายไปปารีสแซงต์แชร์กแมงและมาอยู่กับแฟรงก์เฟิร์ตครับก่อนจะมีการยืมตัวนะครับแล้วก็แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยก็เซ็นขาดในช่วงต้นปีที่ผ่านมา ผลงานของเอกิติเก้เนี่ยยิงได้ 22 ประตูแล้วก็อีก 12 แอสซิสต์จากการลงเล่น 48 นัดทุกรายการครับ แน่นอนว่าลิเวอร์พูลเนี่ยย่อมคาดหวังให้เอกิติเก้รักษามาตรฐานผลงานระดับนี้ภายใต้สีเสื้อใหม่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อลิเวอร์พูลเนี่ยได้ทุ่มเงินก้อนโตเพื่อคว้าตัวเขามา แล้วเขาเองนะครับก็กำลังจะพัฒนาพาตัวเองครับให้ไปอยู่จุดพีคของอาชีพให้ได้ครับ คำถามคือแล้วเหตุผลอะไรครับที่ทำให้เอกิติเก้จะเหมาะกับแผนของอาร์เน่อ สล็อตครับ จากการดูด้วยตาเปล่าแล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูลนะครับเอกิติเก้คือผู้เล่นประเภท Dual Threat ครับจะแปลเป็นภาษาไทยก็คือมีความอันตราย2ทาง คือหมายความว่าเป็นผู้เล่นที่มีความอันตรายใน2ด้านหลักๆอย่างเช่นทำประตูได้ดีแล้วก็สร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ดีด้วยซึ่งทางเอกิติเก้เนี่ยเป็นกองหน้าที่สามารถยิงประตูเองได้แล้วก็สามารถจ่ายบอลให้เพื่อนยิงก็ได้ด้วยครับ เอกิติเก้เนี่ยเป็นนักบอลที่เลี้ยงบอลคล่องแคล่วแล้วก็ลื่นไหลครับเขาใช้คำว่า elegant นะครับก็คือเหมือนสง่างามครับแต่ถ้าแปลเป็นแบบภาษาบ้านๆก็คือเลี้ยงบอลแบบคล่องแคล่วครับแล้วก็เล่นได้ดีเมื่อมีพื้นที่ว่างครับสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ดีและรู้จังหวะในการเข้าโจมตีในกรอบเขตโทษครับ ซึ่งมีเพียงผู้เล่น4คนใน5ลีกใหญ่ยุโรปเท่านั้นนะครับที่มีค่า non penalty XG กับ XA เนี่ยก็คือโอกาสการยิงและ assist รวมโดยที่ไม่นับลูกจุดโทษนะครับ ซึ่ง มีแค่4คนจาก5ลีกใหญ่นะครับที่ดีกว่าทางเอกิติเก้ซึ่ง4รายนั้นก็คือโมฮาเหม็ด ซาลาห์ครับราฟินยาโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้แล้วก็คิเลียน เอ็มบัปเป้ส่วนเอกิติเก้เนี่ยอยู่อันดับรองลงมาตัวเลขของซาลาห์คือ 32.4 ตัวเลขของราฟินยาคือ 30.3 เรวาน แล้วก็เอ็มบัปเป้เท่ากันที่ 26.3 ส่วนเอกิติเก้เนี่ยคือ 26 ถ้วนนะครับ ในดีกรีของเอกิติเก้ก็คือมี ติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีนะครับแล้วก็ติดทีมชาติชุดใหญ่ 5 นัดนะครับล่าสุดก็คือเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแต่ตัวเขาเนี่ยพลาดลงเล่นศึกยูโร U21 นะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเพราะมีปัญหาเรื่องของหลังครับ จุดเด่นของเอกิติเก้ก็คือการใช้ความเร็วครับและการเคลื่อนที่อย่างชาญฉลาดเพื่อเข้าหาพื้นที่ทำประตู รูปนี้นะครับเป็นยกตัวอย่างในประตูที่เขายิงใส่วิตอเรียพาลเซนครับทีมจากเช็กในศึกยูโรปาลีกเมื่อกันยายนปีที่แล้วนะครับ เอกิติเก้เนี่ยหลุดจากกองหลัง2คนแล้วครับแล้วก็ทำชิ่งกับรัสมุสคริสเตนเซนก่อนจะ sprint เข้าสู่เขตโทษแล้วก็ยิงจบสกอร์ แล้วก็ภาพนี้ครับเป็นแผนที่การมีส่วนร่วมของประตูนะครับที่ตัวเขาเนี่ย ได้มีบทบาทครับซึ่งบ่งชี้ว่าเอกิติเก้เนี่ยคอยหาโอกาสอยู่ในพื้นที่อันตรายโดยมีถึง8ประตูนะครับที่ยิงจากระยะ6หลา แล้วก็ตัวเลขที่ออกมาอย่างในรูปนี้นะครับมันก็จะทำให้เห็นว่าเอกิติเก้เนี่ยมีสถิติอย่างไรก็คือ ยิงไป18ประตูนะครับมี XG อยู่ 22.3 ซึ่งเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าค่าความคาดหวังนะครับมากที่สุดในลีกเลยนะครับ ปัญหาเนี่ยไม่ใช่การหาพื้นที่การยิงครับเพราะจากข้อมูลของ fbref นะครับ .com เขามีค่าเฉลี่ยการยิงต่อ 90 นาทีในบุนเดสลีกาอยู่ 4 ครั้งนะครับเป็นรองเพียงแค่เพื่อนร่วมทีมเก่าอย่างโอมามามูชที่มีตัวเลข 4.7 ครั้ง แต่สิ่งที่ไม่ค่อยดีก็คือความแม่นยำครับมีแค่ 1.5 ครั้งต่อ 90 นาทีนะครับที่ยิงตรงกรอบ หลังจากที่ลิเวอร์พูลตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเมื่อเดือนมีนาคมโดยพ่ายให้กับ PSG อาร์เน่อ สล็อตก็ได้ชื่นชมแผงแนวรุกของทีมลุยส์เอลิเก้นะครับ จากข้อมูลของ F-Brave นะครับ ผู้เล่นที่มีสไตล์คล้ายกับเอกิติเก้มากที่สุดในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยคือใครรู้ไหมครับ ก็คืออุสมานเดมเบเล่ครับซึ่งในตำแหน่งของเดมเบเล่เนี่ยแม้จะยืนเป็นศูนย์หน้าในตำแหน่งของระบบใน PSG นะครับแต่ทางเดมเบเล่เนี่ยก็ทำได้ดีมากกว่าแค่การยิงประตูนะครับ ถึงแม้อาร์เน่อ สล็อตนะครับจะใช้สไตล์การครองบอลแล้วก็การควบคุมจังหวะเกมเป็นหลักครับ แต่ทีมของเขาเนี่ยในลิเวอร์พูลเนี่ยยังคงมีความอันตรายจากการเล่นเกมสวนกลับ จากรูปนี้นะครับมีเพียงแฟรงก์เฟิร์ตทีมเดียวเท่านั้นนะครับที่มีค่า XG จากเกมสวนกลับสูงกว่าลิเวอร์พูลครับใน 4 ลีกใหญ่ยุโรปนั่นก็คือพรีเมียร์ลีก บุนเดสลีกา ลาลิกา แล้วก็เซเรียอาครับแต่ลิเวอร์พูลเนี่ยยิงได้มากกว่าจากสถานการณ์เหล่านั้นครับ เอกิติเก้เองมีบทบาทสำคัญกับจังหวะเหล่านี้ครับไม่ว่าจะยิงเองหรือจะให้เพื่อนจบสกอร์โดยมีเพียงแค่โมฮาเหม็ด ซาลาห์นะครับที่มีส่วนร่วมกับประตูจากการเล่นเกมสวนกลับมากกว่าเอกิติเก้ครับ หนึ่งในตัวอย่างก็คือประตูที่ยิงใส่สเปอร์ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายยูโรปาลีกเมื่อเดือนเมษายนนะครับหลังจากแย่งบอลได้ครับเอกิติเก้ก็พาบอลสวนกลับขึ้นหน้าเลี้ยงผ่ามาใน แดนของสเปอร์ครับก่อนจะลากหนีเปโรปอโลครับแล้วก็ยิงจากนอกกรอบเขตโทษแล้วก็ส่งบอลเนี่ยซุกก้นตาข่าย อีกหนึ่งตัวอย่างในเกมบุนเดสลีกานะครับเจอกับกลัดบัคครับเขารับบอลจากแดนตัวเองครับแล้วก็เลี้ยงผ่านกองหลังแล้วก็ทำประตูได้อย่างสวยงามครับ ต่อมาเนี่ยเขาควบคุมบอลได้ดีครับขณะเลี้ยงแล้วก็ทำความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยหลอกล่อคู่แข่งด้วยใช้ลูกเล่นแพรวๆครับอย่างเช่นจังหวะแตะลอดขารุ่นอาร์เจ็กซ์ ในศึกยูโรปาลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายก่อนจะยิงแบบไม่เหลือครับสิ่งที่โดดเด่นในตัวของเอกิติเก้ครับคือความสามารถในการพาบอลขึ้นหน้าครับเขาเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วครับแล้วก็มีความสมดุลขณะเลี้ยงบอล มันตรงกันข้ามกับดาร์วินนูนเยสครับที่มักสร้างความตื่นเต้นด้วยการพาบอลไปยังพื้นที่สุดท้ายของแดนคู่แข่งแต่กลับขาดจังหวะสุดท้ายครับซึ่งเอกิติเก้เนี่ยโดดเด่นในจังหวะสวนกลับครับซึ่งรูปที่ขึ้นมานะครับก็คือการพาบอลของเอกิติเก้นะครับแล้วก็มีเพียงแค่3คนในลีกยุโรปเลยครับที่มีจำนวนการยิงหลังจากการพาบอลเนี่ยมากกว่าเอกิติเก้ในฤดูกาลที่ผ่านมาครับนั่นก็คือรามินยามาลครับที่ทำไป56ครั้งคริยันเอ็มบัปเป้50ครั้งแล้วก็เมสันกรีนวูด45ครั้งถ้าจะสรุปก็คือเอกิติเก้เป็นนักเตะที่พาบอลไปเองแล้วก็สามารถจบสกอร์เองครับไม่ว่าจะเข้าหรืออะไรก็ตามเนี่ยแต่เอกิติเก้เนี่ยเป็นนักเตะประเภทนี้นะครับก็คือพาบอลเองแล้วก็จบสกอร์เองครับมีแค่3คนที่ทำได้เหนือกว่าเขาในฤดูกาลที่แล้วนะครับ การวิ่งของเอกิติเก้ครับจะเปิดโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยมีพื้นที่ครับเช่นจังหวะจะให้กับทางอันกาคนาฟนะครับในเกมเจอกับไลป์ซิกเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาแน่นอนว่ากองหน้าหมายเลข9หน้าที่หลักคือการทำประตูใช่ไหมครับแต่สิ่งที่อาร์เน่อ สล็อตต้องการมากกว่านั้นอย่างที่เราเห็นเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับคือการใช้หลุยส์ ดีอาซมาเล่นตำแหน่งนี้ซึ่งต้องการให้ดีอาซเนี่ยคอยสนับสนุนการเข้าทำของซาร่าแล้วก็โคดี้คักโปครับเอกิติเก้สูงถึง190เซนติเมตรครับรูปร่างแม้จะไม่หนาครับแต่เขาเล่นลูกกลางอากาศได้ดีและสามารถเป็นเป้าหมายให้กับเพื่อนร่วมทีมในการวางบอลยาวขึ้นหน้าครับซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เล่นอย่างฟลอเรนเวียสด้วยนะครับ ในเกมเจอกับไฮเดนไฮม์นะครับตัวเขาเองเนี่ยมงเช็ดให้กับเกอร์เซ่ครับก่อนที่จะพาตัวเองเนี่ยวิ่งมาปิดบัญชี แล้วก็จังหวะที่เขายิงใส่ดอร์ทมุนด์เมื่อเดือนมกราคมก็เช่นกันครับเขาถอยมาเล่นชิ่งกับคริสเตนเซนก่อนจะ speed เข้ากรอบเขตโทษแล้วก็ยิงประตู หรือจะเป็นการจ่ายบอลแบบคุณภาพสูงที่ทำได้ครับอย่างเช่นลูกจ่ายให้กับเอริกเอมิมบ้าครับในการยิงใส่วิกตอเรียเพลเซน ฤดูกาลที่แล้วครับในวัย 22 ปีนะครับเอกิติเก้คือกองหน้าคนเดียวใน 5 ลีกใหญ่ยุโรปที่ทั้งพาบอลเข้าเขตโทษได้มากกว่า 50 ครั้งและสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษมากกว่า 200 ครั้งครับ เขาเชื่อมเกมได้ดีครับโดยเฉพาะบริเวณหน้ากรอบเขตโทษซึ่งค่า XA หรือว่า expected assist นะครับก็คือค่าคาดการณ์ที่จะเกิด assist เนี่ยอยู่ที่ 6.8 นะครับติดท็อป 10 ของบุนเดสลีกาซึ่งใกล้เคียงกับฟลอเรนเวียสเลยนะครับเวียสเนี่ยอยู่ที่ 7.0 ซึ่งเอกิติเก้อยู่ที่ 6.8 ตัวอย่างการจ่ายบอลของเอกิติเก้นะครับก็คือช็อตนี้เลยครับที่ผ่านบอลให้กับชองมาเตโอบาโฮย่านะครับในเกมเจอกับอาร์เจ็กซ์นะครับหรือจะเป็นการตวัดใส่พานให้กับอูโก้ลาสันนะครับในเกมยิงใส่ฮัฟเฟนไฮม์ครับซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยมีความแม่นยำในการออกบอลครับ เพื่อนๆลองจินตนาการดูครับถ้าหากเอกิติเก้เล่นกับซาร่าเวียสกักโปหรือว่าดีอาร์สเนี่ย การได้เล่นกับผู้เล่นแบบนี้ครับมันจะอันตรายมากแค่ไหนครับ นอกจากนี้นะครับเอกิติเก้ยังมีลูกเล่นที่แฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยมักคุ้นเคยในแบบไซก้อยที่ซาร่าเคยทำบ่อยๆครับ เอกิติเก้ก็ใช้เทคนิคเดียวกันเลยครับในเกมเจอกับไอทรัคเบลชวายครับเมื่อฤดูกาลก่อนที่ส่งให้กับทางฟาเรสไซบี้เนี่ยยิงจ่อๆในตำแหน่งหมายเลข 9 ของระบบอาร์เน่อ สล็อตนะครับไม่ได้ต้องการแค่การทำประตูครับแต่ยังต้องมีแรงและความทุ่มเทครับแม้แฟรงก์เฟิร์ตจะไม่ใช่ทีมที่ pressing หนักครับแต่เมื่อทีมไล่บอลแล้วเนี่ยเอกิติเก้คือคนที่รับผิดชอบเป็นด่านแรกเลยนะครับในการ ไล่บอลพื้นที่แดน 3 ของคู่แข่งซึ่งตัวเขาเองก็ทำได้ดีมากๆจากข้อมูลของ Opta Vision นะครับเขาติดท็อป 7 ของบุนเดสลีกาในการไล่กดดันในแดนคู่แข่งครับและในพื้นที่สุดท้ายด้วย โดยเฉลี่ยเอกิติเก้เนี่ย press ระดับความเข้มข้นในพื้นที่สุดท้ายถึง 15.3 ครั้งต่อ 90 นาทีนะครับมากที่สุดในทีมแฟรงก์เฟิร์ตทิ้งห่างมาเลโอเกอร์เซ่ซึ่งมีตัวเลขอยู่ที่ 12.6 นะครับ แน่นอนว่าการเซ็นสัญญาครั้งนี้มันมีความเสี่ยงครับเมื่อย้อนกลับไปในซัมเมอร์ปี 2022 นะครับลิเวอร์พูลเคยลงทุนครั้งใหญ่กับกองหน้าอย่างดาร์วินนูนเยสมาแล้วในตอนนั้นอายุ 21 ปี หลังจากโชว์ฟอร์มร้อนแรงเลยครับกับเบนฟิก้าด้วยการยิง 26 ประตูในลีกโปรตุเกสการเซ็นสัญญาครั้งนั้นเนี่ยมันไม่เป็นไปตามที่คาดหวังสักเท่าไหร่เลยนะครับแต่สิ่งที่สโมสรคาดหวังอย่างมากก็คือการเซ็นเอกิติเก้ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นไปในทิศทางตรงกันข้ามครับ นี่คือข้อมูลทั้งหมดนะครับที่ผมนำมาเสนอแล้วก็มาอธิบายให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับเป็นไงบ้างครับกับข้อมูลชุดนี้ครับก็หวังว่าเอกิติเก้จะปรับตัวกับทีมปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมอย่างซาร่าฟูเยส คักโปหรือดีอาร์สดาวินอะไรถ้ายังอยู่เนี่ยก็ขอให้เขาเนี่ยปรับตัวให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็หวังว่าจะทำให้แนวรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยดุดันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับในราคา 80 กว่าล้านปอนด์เนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงเราก็ต้องเผื่อใจไว้นิดนึงแล้วกันเพราะว่าเขาก็ยังอายุน้อยและยังมีพื้นที่ให้เขาเนี่ยพัฒนาได้อีกมากแต่ ถ้ามันเป็นไปได้เนี่ยก็อยากจะให้ทางเอกิติเก้เนี่ย เข้ามาแล้วสามารถปรับตัวได้ทันที แล้วก็สร้าง Impact ในเชิงบวกให้กับลิเวอร์พูลได้ในปีแรกของเขานะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามชมกันในคลิปนี้นะครับ แล้วก็รอชมในคลิปหน้าว่าผมเนี่ยจะมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผม hossalonso ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ